นี่มีหมากี่ตัวนับนะมายายนับช่วยมา อ่ามายายนับช่วยนะ อ่ะ หมาอะไรเอ่ยอ่ะหมามีกี่ตัวอ่ะนับหนึ่ง สองอ่ะพูดด้วยพี่พลอย
สาม
อ่าน้องเพชรน้องเพชรด้วย
สี่
น้องเพชรพูดด้วยหน่อยอ่ะ
ห้า
ห้า
ห
หก
ก
เจ็ด
เจ็ ด
แป
เอ
ด
เดี๋ยวไปเนี่ย
แปดอ่ะอ่ะแลบลิ้นแลบลิ้น แปดแล้วอะไร
เดี๋ยวไปเนี่ยเนี่ย
แอ
เนี่ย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 
แอ ให้เดียวอยู่ไหนนะ
ไม่
นั่น <laughs> เอาคุยคุยกับยายเลยคุยกับยาย
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
เอาเอาไลฟ์สดเลยค่ะสวัสดีค่ะ เอาเข้าไปไม่ได้ โอ้ยโทรศัพท์ยายไม่หันไหม โอ้ย
ขยับให้ยืนให้แน่
เออโทรศัพท์อยู่ในตู้เนี่ยเอาดู เอาไลฟ์สดเลยลูกไลฟ์สดอ่ะ
เพชรเพชร
อ่ะเอาทำพร้อมกันสวัสดีค่ะน้องเพชรน้องพลอยพี่พลอยน้องเพชร
มาไปพอเพชร เพชรเพชรเพชรเข้าไปเลยนั่นนั่น
เขาไปนั่งไหนอะ
นั่นนั่นนั่น
นั่งไม่ได้ เฮ้ยเอาปิดเลยเอาปิดปิดเลย
ใครเข้ามา
ฮัลโหล มีใครอยู่ในตู้เสื้อผ้าไหมคะ
ไม่
เอา เฮ้ย เห็นน้องเพชร กับน้องพลอยไหมคะเฮ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่คิดค่ะ
อ้าวบ่ายยังไงไว้เถอะ อ่ะสมมติว่าจะกลับบ้านนะ สมมติว่าจะกลับบ้านทำยังไง กลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่แหละ
ให้ใครกลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
คุยคอยเยี่ยมข้าอยู่ คุยข้าอะไรเหรอ
อ่ะ สมมติว่ามีคนกำลัง มีคนหิวข้าว
คุยกินข้าว
มีคนหิวข้าวหนูจะทำยังไง
อยากกินข้าว
เอ้ยไม่หนูต้องเรียกว่ามากินข้าวเด้อค่ะอุ้ย กินข้าวเด้อค่ะ
มันไข่ด้วย
มากินข้าวเด้อทวด
ไอ้นี้ค่ะช่วยมาเลย
มากินข้าวเด้อ มาเด้อมาเด้อทวดมากินข้าวมากินข้าวกับยังอ่ะ
มาเร็ว กัดกัดกัด
กินเจ้ากินข้าวกับยังไม่ไง
ไม่
ก็กินข้าวกับปลาบอก
เราจะเป็นชายไทย
เออ กินข้าวกับปลาบอก
ไม่มา ไม่
กินข้าวกับหยังมกฮวกบอก
เขาช่วย ไม่
<laughs> แกงหน่อไม้บอก
เมื่อจะมาได้ ไม่เป็นไก่
และอะไรล่ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะจ๊ะ
ไม่ แม่แม่
ไหนไหนทำไงพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วผู้ใดแอลสิเอาไปอยู่นะ
ไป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 นั่งนั่งนั่ง
เอาไปจะไป
ไปไปนั่งตรงนี้เลย
นั่งตรงไหนอะลูก
นั่งนั่ง
มาไหนหนูขอ
ไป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 
อ่ะสมมติว่านะอ่ะฝนฝนตกนะฝนตกนะฝนตกอยู่ในนี้นะสมมุติว่าไม่มีดาวหนูจะขอดาวหนูขอยังไงขอคุณยายสิ ว้าย ฝนตกขอดาวหน่อยฝนตกฝนตกไม่มีดาวขอดาวหน่อย เอาพี่พลอยเอาน้องเพชรขอ น้องเพชรขอเลยนี่ หนูจะไป
ทำไม
มาอะไร
ทำไม ไม่กิน
เอาไป
ทำไม
เฮ้ยไม่เอาว้าย
ไม่
อ่า เอาไหว้ไหว้พระกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับ นะโมตัสสะ
เอาหนูมาเยอะ
โอ้ โอ้ยดิมีแห้งเด้อ สาธุ เอา โอ้ยดีมีแห้งเด้อเอาใหม่สิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ